ใน WordPress 3.5 ได้มีการเปิดฟังก์ชัน XML-RPC เป็นค่าเริ่มต้น นั่นก็หมายความว่าเราสามารถจะเขียนบทความผ่านบล็อก Client ได้ ในกรณีที่เราต้องการจะปิดฟังก์ชัน XML-RPC ก็สามารถจะทำได้โดยการใช้ปลั๊กอิน การจะปิดฟังก์ชัน XML-RPC ก็ให้คลิกไปที่ปลั๊กอินแล้วคลิกไปที่ Add New จากนั้นก็พิมพ์คำว่า disable XML-RPC แล้วก็คลิก Search Plugin แล้วก็คลิกไปที่ Disable XML-RPC โดยการคลิกไปที่ Install Now แล้วคลิกตกลง คลิก Activate Plugin เมื่อ Plugin ได้มีการ Activate หรือว่าเปิดใช้งานไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการปิดฟังก์ชัน XML-RPC ในกรณีที่เราต้องการจะกลับมาเปิดฟังก์ชัน XML-RPC เหมือนเดิม เราก็ทำการ deactivate plugin เป็นเช่นนี้เราก็จะเป็นการกลับมาใช้ XML-RPC อีกครั้ง